เก็บตะกะแตนนี่ซื้อเก็บตะกะแตนนั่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 นเก็บตะกะแตนมาใส่ขวดแล้วไปเอาขวดมาให้แน่
เออนั่นน่ะ ใส่แม่แอนเนี่ยว้า
ยายยายไปเอาขวดมาให้ดาดใส่แน่เร็ว
แม่แอนเลย จับแม่แอนเลย
ยายยายไปเอาขวดน้ำมาให้ดาดจับตะกะแตนใส่เร็ว
เดี๋ยวยายเอาขวดมาให้ใส่เร็วๆ
ทางไหนเนาะนั่นกินน้ำเหมือดขวดนึงอ่ะ
หน่วย
<laughs>
ตาย
ดิงโดดิงโด
น้ำว่าขวด
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโตนึงโตนึงนั่น หนึ่งโตหนึ่งโต อืมเก็บตะกะแตน มันขึ้นไปคอเสื้อหนูแล้วน่ะตะกะแตนน่ะ นั่นน่ะ
เฮ้ย
เอาคนละขวดเล็กๆนี่แหละเนี่ยเก็บใส่
เออนั่นไงนั่นไงเก็บใส่ขวดนั่นน่ะมามา
น่ารัก
ใครจะได้เต็มก้อนก้อนกันเร็วๆ
เอา เอาคนละขวดเลยเก็บใส่นี้เลยนี่เก็บใส่อย่างนี้นี่มียายขับเนี่ยที่ลึก
เอาตะกะแตนใส่ตะกะแตนนะ เนี่ย
ยังหายไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้วยายหายไปไหนแล้วยาย
โน่นไปหาอยู่ทางโน้นเลย
หายทางไหนยาย
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งดู
โอ้นั่นน่ะดินเดียวๆอยู่นั่น
นี่แม่นี่แม่ตัวหนึ่งแม่นี่แม่นี่แม่นี่
เออ
นี่ตัวหนึ่ง
มันหอมเลยเนาะ มันหอมได้เข่านี่มันได้ไปอยู่เนาะ
มันหอม
พ่อหายไปไหนแล้วอ่ะ
ธรรมดาบ่อยู่ได้เอานั่น
ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลย
นี่ตัวหนึ่งเอา นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ไปกลัวให้แม่แอนกับพ่อบอยกินเนื้อลูกหลานเด้อ
เก็บให้มันเต็ม
เนื้อเต็มเอาไปคั่วกินเด้อไปคั่วให้
เดี๋ยวย้ายหาซอย
พ่อบอยกินเด้อ
เอ้ยหาคือแท้ บังดูบังดูบังดู ป๊าดมาไม่มีแต่หญ้าแต่อันนี้ค่ะ
เฮ้ยตัว
หาหนึ่งตัว
เอาหนูเอาเอาเอาอันนี้
ให้ติบเทียงน้าดิเนาะ
ให้ติดทางน้ำน่ะมีต้นไงตัวหนึ่งนี่ไง
อืม หญ้าหลายๆซะละ
เห็นบ่
โอ้ยนี่ไงเห็นแล้วเนี่ยโอ้ยมาดูนี่มาดูนี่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  นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง นี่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 อันนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง อ่า ตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยายหานี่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 อ่าเดี๋ยวยาย
เขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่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  อ้าว อุ้ย บินไปแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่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 มาตัวนี้ไม่บินตัวนี้ไม่บิน นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงอยู่นี่นี่นี่
เอาเอาเพชรพลอยดูดินี่สองตัวบักใหญ่เลยนี่เร็วๆมาเอาเร็ว
โอ้เลียนเลยคุณอ่ะ เอ้ยเลียนจับตะกแตน
ใส่ให้คนละตัวแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ไง
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บแล้วลูกเข่าเข่าเข่าขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮะน่าอยู่กับยายตัวหนึ่ง
ใส่ในถังใส่กระป๋อง
อุ้ยตัวนี้ตายแล้วเนี่ย ตัวนี้ตายแล้วเนี่ย เก็บใส่เลย
โอ้จะสิได้พบ
เอาไว้จะครัวให้ย่ากินได้ลูก ให้ย่าแตนกินได้ลูก
อันนี้ไงอ่ะ
เป็นแล้วแล้ว เกี่ยวตะกอนหมูผุนคนเกี่ยวเราเพิ่นเอาไปตลาดได้เด้อย่านั่น เออ
เดี๋ยวมันสบาย
เพิ่นจงไว้จะกินหน่อยๆ
ก็ได้มันสบาย
นี่ตัวนึงลูกนี่ตัวนึง อ้าวบินแล้วเอ้ยนั่นนั่นนั่นบินแล้วแล้วจับเลยแล้วจับเลยแล้วจับคุบคุบ มึงจับบ่คุบนี่นี่นี่คุบคุบปุ๊บจังสินั่นจับขากางเกงเร็วเออเก่งมาก ข้างหลังข้างหลัง
ผู้ใดรถอยู่ใครก็เอามาเด้อถึง
ข้างหลังข้างหลัง ยังไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุบคุบคุบ คุบเออโอ้ยพลอยคุบเป็นเว้ย
ตลาดนะ
เอ้า เบิ่งเบิ่ง นี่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 เอาไปแล้วไปอยู่ดากย้ายเรา อยู่ใต้ดากย้ายนั่น นี่ไงนี่ไงแล้วยายจับให้ อึ๊บนี่แน่ บินดีนัก นี่นี่โตมันบิน อึ๊บนี่แน่ จับใส่ขวดเลยใกล้เต็มไป ใกล้เต็มไป บรินกกะสิมากินตะกะแตนตายแต่
ว่าเชื่อนี่มันแต่ว่ากินอ่ะ นี่ไงหนูเอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว โอ้แต่กระแตนทำไมมาหน่อยใช่ไหม
แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ
อันนี้ไงอ่ะ เพชรเพชร แล้วก็เพชรละพลอยเป็นอะไรมันผู้ใด เอาเทออกอีกแล้ว
มันตายแล้ว
มันตายยังไงนี่มันดิ้นกันเหนียวกันเหนียวกันเนี่ย เอาพวกไปแก้อีกหมดแล้ว ไปหันไปเอาไข่อัน สอดใส่ไปใส่ของมันหน่อยกับพอดี ไปขายไม่ใช่ดีเลย
พูนอยู่ต้นไม้ที่ไอ้
เออไอ้ปอดนี่หันเลย โอ้ยถูกหัวยาย
<laughs> โอ้ย ไปซิดหาตะกะแตน
มาเอากับยายหนูเอาหยับยายเตี้ยนี่ เอากระป๋องมาใส่
จ้า
เยอะเลยนะ
มันนี่มันนี่มันเยอะเหรอ
ดูดู
โต้หนึ่งโต้หนึ่งโอ้นี่เอานี่เอาเอาเอานั่น โอ้ยจับมาได้ผู้นั้น เอ้ยจับมาได้
ตัวน้อยๆจับเลย เออนั่นเลยเอาใส่เลยเอาใส่เลย มันตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวหนึ่งไหม เอากระเปลี่ยนที่ไหนใส่กันเนาะ
อืม <laughs> ฮักเต้นขึ้นหลายเนาะ
ลักษณะที่ขายเนาะ
<laughs> ฮักกระแตนหัวขาดก็มีนี่ นี่หัวขาด
ไม่ใส่ว่าเจ้ากินกล้วยเนี่ยเมื่อไหร่เจ๊
นั่นนั่นนั่น
เตรียมเขามา
นี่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 
แล้วใส่กิน
จับไปดิเออโอ้เก่งมาก
โอเค
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
เดี๋ยวเขามาเขาจะเขาเดี๋ยวจะมาเอาของมาเขาดิ
มันก็จะเก็บ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราพูดอะไร
อือหือ
ยัง
เฮ้ยหนึ่งตัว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 
เออเออ เออหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ก้อยพวกนี้นะเอาคุณมาแบบที่สั้น
โอ้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอ้นี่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 ลูกนี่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  เออคูบเลย
ของผู้ใดแตกที่นั่นเนี่ยคือ
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
อุ้ย
นั่นนั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาตาเมียตา เร็ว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  ไปทางพูดไปทางพูด
มันแบบลูกขายกูที่มันแสนจะได้ไปเปลี่ยนเสียด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนเสียมันไปแล้วลูกมันไปแล้วไปเปลี่ยนใหม่อยู่
นี่นี่น้ำยายเต็มเลยนี่หนูมาดูนี่นี่มาดูกับยายนี่ดูนี่หมดอะเต็มเลยนะดูนี่นี่ เก็บใส่เลยเต็มเลยนี่
อาจารย์หนูไม่
นี่ไงลูก
ว่าหนูดูหนู
โอ้ยหนูใกล้จะเต็มแล้วนี่น้องเพชรอ่ะโอ้เก่งมากนี่ เอาเข้าไปเข้าไปมันออกไม่ละเข้าไปเข้าไปเข้า
เอาไปเอามา
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เออ
เออ
เออพอนะ จัก
เวลาลูกเจ้าเนี่ย
<laughs> บอบอแล้วเขาล้างบ้านตัว
ล้างบ้านไว้คุณว่าหัน เอาเทออกอีกแล้ว
<laughs> ได้กะเทได้กะใส่ฮะนะ แค่สิเต็มเนี่ยเทียติเนาะ
นั้นหายไปไหน
อะไรนะลูกมันหายไปไหนเดี๋ยวยายหาให้ มันกำลังไต่งมงมมาเนี่ย
ไปงงงมาดุด
กำลังไก่งมง
ฮะ
ไอ้แสนว่ามันไก่งมงมกันนะ
ไปงงมา เด้อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่ไง เนี่ยอ่าอ่านั่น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 เออกำ วางก่อนวางก่อนวางก่อน อ่า หนูเห็นตรงไหนหนูเห็นตรงไหน
เห็นหนูเห็นได้เต็ม
ไหนหนูเห็นตรงไหนลูกโอ้โหเยอะเลย เยอะมาก เอา ตั๊กแตนยงโย
เดี๋ยวจะออกไปน้าได้จะเป็นไง
ดูดู นี่แน่
ไปเห็นหยังเหี่ยวงัวจากโตแล้วนี่
ไอ้หนูต้อง
โอตี โอ้โอ้โอ้บ่แมนบ่แมนลูกบ่แมน
โอ้ยหนูต้องหนูต้อง
มามามานี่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 ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้มีหัวบักทันหน่อยเฮาคุณ
ไปดูดู
แม่มันมีใครเขา
มาบ่นี่พอบ่นี่พอพอพอบ่นี่มาพอแล้วพอแล้ว
ไปดูดู ไปดูดู
พอแล้วพอแล้วเออหนึ่งโตยังมันบ่แมนแล้วมันบ่ได้ยักโตตัวนี้เจ้า เอาวางไว้วางไว้บ่นี่ปะปะพอแล้วยายพาไปล้างมือล้างแข้งล้างขาเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่นี่เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปแตนมันคล้ายมันเป็นคลื่นดูดิแตนคล้ายเขา
ปะ ปะปะปะ
ผิวเขายังอันนั่น
มา ไปพอแล้วไปพอแล้วไปอาบน้ำอีกรอบนึง อาบน้ำอีกรอบนึง
จะไม่อาบน้ำบอล
อาบน้ำอีกรอบนึงนะ
พ่อเป็น
จ้า โอ้เราจะสิเฮ็ดเถอะ <laughs> มันกัดมันกัดตรงไหนลูกนี่มันเข้าเข่าเข่าขา
ไอ้แกมันกัด
เอา อะไรล่ะนะ เข่าหอมเข่าใหญ่ปะปะปะพี่ไปไปทีนี้ไปเลยไปเดินเดินไปเดินไปยายไปอึบล้างอาบน้ำก่อน ชุบ
จะเอาบ้างทำไม โอ้ย แต่แล้
เออ
ว
เอาคือเบาตักไก่ให้มันนั่น ไม่ได้หมอเด้ ชุบชุบชุบ ไปไว้แท้ หนูจะถอดแล้วลูก ถอดห้าง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยหนูทำอะไรถึงเหนื่อย
มันมันหนูจะเจ็บ
หรอ
มันหนูเจ็บใช่
หรอ ไป โอ้โหข้าวเยอะเลย
ใช่ไหม หนูเดียบ
เออหนูเหยียบข้าวข้าวมันเข้าขาไป เดินไป
มันอาบน้ำก่อน
มันยาววะล่ะไอ้มันยาวบ่สิ
ว่าไอเด้อ ว่าจะมาหมอไอ ว่าเขาได้กินหมอเขาไอ
คันคายค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เด็กๆแล้วถอดลูกถอดรองเท้าออก รองเท้าเลยแล้วใส่ชุดใหม่ให้ อาบน้ำก่อนโอ้โหคิ้วไหม้หม้อเลยนะ
เอาแบบนี้เองจังเสีย ไอ้กิน
แมนบอ
ไอ้กินหมอใหม่เจ้าจิตตะเบิ้งเจ้าจะจิ้มเลย
แมนบอ
ไอ้กินหมอใหม่น้ำดำมือ้ปื้อ
โอ โอ้ยอย่าว่าเถอะ
นี่น้ำอย่าล้างนี่นี่
ติ
เออก็เป็นน้ำหมอนี่ น้ำหมอ
เอา
ใส่อีกขวดหนึ่งอยู่
อ้อมหนู
ใส่อีกขวดหนึ่งอยู่พอผักมันไหล ใส่แต่
ห่วยใช่ใช่หยัง
ใส่จะเครื่องขวด
เอาคอยสีแกงอย่างนั้นแกงเจ้าย่องคอยไหมติ
เอามาใส่เหมือนดิ
ติ
เออมันพออยู่กับใส่อีกจักหน่อยสิ
บ่ แม่ เจ๊พลอย มาเดี๋ยวยายทำให้ แป๊บหนึ่งนะ เอา เดี๋ยวอย่าพึ่งยังไม่หมดลูกยังไม่หมดมันเข้าไปในบ้านหมดแล้วนี่เอาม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 า
นี่จะเกิดในบ้าน
มาก่อนมาก่อนมาก่อน